ไปดูที่สุพรรณบุรีกันหน่อยเหตุการณ์นี้อุกอาจกลางชุมชนเลยค่ะมีทางด้านคนร้ายขับรถกระบะมาแล้วดันไปเจอคู่อริพอเจอคู่อริที่มีปัญหากัน มีปืนใช้ปืนยิงคู่อริกระสุนเจาะขั้วหัวใจเสียชีวิตคาที่ทีนี้พอเมื่อลูกเขามาเห็นร่างของพ่อเขาถูกคู่อริยิงร้องไห้ใจแทบขาดเลยค่ะ
ใช้แฟลชคนใช้แฟลชใช้แฟลชปะ
อืมนี่ค่ะคุณผู้ชมลูกสาวร้องไห้ออกมาแทบขาดใจระหว่างโทรแจ้งข่าวร้ายให้กับแม่ได้รับทราบว่าพ่อคือนายธวัชใจอดทนอายุ สี่สิบเจ็ด ปีถูกยิงเสียชีวิตค่ะบริเวณแยกตลาดดอนตำลึงอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบร่างของผู้ตายนอนเสียชีวิตอยู่หน้ารถเก๋งสภาพคือถูกยิงด้วยอาวุธปืน สิบเอ็ด มอมอนะคะเข้าที่หลังแล้วทะลุหัวใจหนึ่งนัดค่ะ สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายขับรถมาจอดจะซื้อของที่ร้านค้าข้างจุดเกิดเหตุจากนั้นผู้ก่อเหตุเขาขับรถกระบะสี่ประตูสีขาว มาเจอเจอกันโดยบังเอิญตรงจุดนี้แล้วเขาก็จอด ผู้ตายเหมือนจะลงไปพูดคุยอะไรบางอย่างด้วยนะคะแต่จู่ๆทางคนก่อเหตุเขามีปืนแล้วเขาก็ชักปืนยิงใส่หนึ่งนัดแล้วก็ขับหลบหนีไป ทีนี้คนสนิทของผู้ตายคุณอารีรัตน์ถิ่นวงยวนอายุ สามสิบหก ปีบอกว่า ผู้ต้องสงสัยมือยิงคนนั้นน่ะเขาเคยมีปัญหากันเคยถึงขนาดไล่ยิงกันมาก่อนด้วยค่ะและก่อนเกิดเหตุทางผู้ตายโทรมาหาคุณอารีรัตน์บอกว่าถามว่าอยู่ไหน
อืม
กำลังจะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันออกไปรับลูกกำลังจะตอบนี่ค่ะซึ่งผู้ตายเขามีลูกสาวสามคนคนเล็กกำลังเรียนหนังสืออยู่มารู้อีกทีคืออ้าว ถูกยิงตายแล้ว
ครับ
ส่วนสาเหตุนั้นเห็นบอกว่ายังไม่ทราบว่าสาเหตุที่แท้จริงเป็นเพราะอะไรรู้แค่ว่าทางผู้ก่อเหตุมือยิงนั้นเคยมีเรื่องทะเลาะกับผู้ตายกันมาก่อนรู้เรื่องแค่นี้นะนะคะทีนี้คุณผู้ชม จากการสืบสวนของทางตำรวจนะคะตอนนี้เขาได้เบาะแส ว่าคนก่อเหตุนั้นอาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลโป่งลานอำเภอสองพี่น้องห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรช่วงค่ำค่ะตำรวจเขาก็เลยนำกำลังพร้อมอาวุธครบมือมาปิดล้อมตรวจค้นบ้านต้องสงสัยพบรถกระบะคล้ายกับคันที่ก่อเหตุจอดอยู่แต่ บ้านปิดล็อกกุญแจเอาไว้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะโกนเรียกสอบถามมีใครอยู่ไหม ล้อมอยู่แบบนี้สักพักหนึ่งไม่มีใครตอบกลับมาเลยค่ะก่อนที่แม่ของคนต้องสงสัยเนี่ยจะโวยวายใส่ตำรวจและก็บอกตำรวจว่าเอเนี่ยไม่ให้อนุญาตนะให้ใช้คีมตัดกุญแจเข้ามาไม่มีหมายค้นไม่ต้องเข้ามาเลยนะลูกของฉันไม่อยู่บ้านหลังนี้เนี่ยคุณผู้ชมได้ยินเสียงแวดแวดแวดออกมาใช่ปะ
ครับ
เนี่ยค่ะ เสียงแม่ของชายต้องสงสัยแวดใส่ตำรวจ
อืม
ไม่มีหมายค้นอย่ามานะ
อืม
ลูกฉันไม่ได้อยู่ในบ้านถ้าลูกชายอยู่จะพาไปมอบตัวเอง นี่นี่ได้ยินเสียงฮะ
ครับ
โอ้โวยวายตำรวจแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยวางกำลังปิดล้อมไว้ค่ะเพื่อรอศาลอนุมัติหมายค้น จนกระทั่งสี่ทุ่มหมายค้นมาถึงเจ้าหน้าที่ก็แสดงให้เจ้าบ้านดูเจ้าของบ้านจึงยินยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปด้านในแต่ปรากฏว่าไม่เจอตัวชายต้องสงสัยที่ก่อเหตุนะคะ
อืม
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยใช้คีมตัดเหล็กค่ะตัดลูกกุญแจที่ล็อกประตูห้องนอนของผู้ต้องสงสัยเข้าไป พอไปตรวจค้นนั่นแหละเจอแจ็คพอตผู้ชมเห็นเจ้าหน้าที่เก๋เกลี่ยป่ะ
ครับ
เนี่ยถ้านับยาบ้า
โอ้
นั่นคือยาบ้า
ไม่เจอตัวแต่เจอยาบ้า
ไม่เจอ ถูกหกร้อยเจ็ดสิบเม็ดค่ะ
ครับ
จึงประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงแล้วก็คราบเขม่าวดินปืนทั้งในห้องนอนแล้วก็ที่รถกระบะนะคะเพื่อใช้เป็นหลักฐานเพื่อเตรียมขอศาลอนุมัติหมายจับมือยิง
ครับ
ส่วนสาเหตุก็คาดว่าน่าจะเป็นปมแค้นส่วนตัวหรือเปล่าเพราะว่าทราบมาว่าทั้งคู่เคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งไล่ยิงกันมาก่อนแล้วรอบหนึ่ง
โอ้ เดี๋ยวรอขยายผลกันต่อนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ